สวัสดีครับ อยู่กันในเกม UFC ห้า นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนอนเล่นเบื้องต้นในกรณีที่เราเป็นฝ่ายรับนะครับผม สาม กรณีด้วยกันนะครับ จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมจะสอน สาม กรณีแรกก่อน เรารู้แค่นี้เนี่ย เราทำให้เขาเล่นลำบากแล้วนะครับ เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยนอนเล่นเป็น แล้วเขาก็จะไม่กล้านอนเล่นกับเรานะครับ ไม่ว่าเราจะยืนสู้เก่งแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าหากเรากดไม่เป็นเลยในกรณีนอนเล่นเนี่ย จบนะครับ เป็นอันแพ้ทันที เปลี่ยนยกใหม่มา เขาจับเรานอนตั้งแต่ต้นยก กดอะไรไม่ถูก เขาชนะเราได้ง่ายๆเลยนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราโดน takedown เราจะกดป้องกันยังไงนะครับ เวลาเขา takedown ลักษณะเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีป้องกันนะครับ เรากด อาร์ สอง ค้างเอาไว้นะครับ แล้วพอเราเห็นเขากอดเนี่ย เรากด แอล สอง ค้างเอาไว้ ก็จะกลายเป็น แอล สอง บวก อาร์ สอง นะครับ แบบนี้ กด อาร์ สอง ค้างเอาไว้ก่อน เห็นเขากอดปุ๊บเรากด แอล สอง ค้างไว้สองปุ่มเลยนะครับ เวลาเราป้องกันได้เนี่ย เราโจมตีต่อได้นะครับ ต่อยได้ แทงเข่าได้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่ง เสร็จไปแล้วนะครับ ฝึกจนชิน เดี๋ยวเราก็จะกดได้เองนะครับ มันจะเป็น muscle memory ไปเองนะครับ สอง วิธีการหลบหมัดนะครับ ในกรณีที่เราโดน takedown ไปแล้วนะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนจอยก่อนนะครับ เวลาเราโดน takedown ไปแล้วนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาจะโจมตีเราได้สองแบบด้วยกัน หนึ่งก็คือหมัดตรง สองก็คือฮุกนะครับ ได้ทั้งมือซ้ายมือขวาฮุก วิธีการป้องกันนะครับ หมัดตรงนะครับ ให้เราใช้อนาล็อกขวานะ อนาล็อกขวาอย่างเดียวนะครับ โยกไปฝั่งไหนก็ได้นะครับ หลบหมัดตรงโยกฝั่งไหนก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ค้างเอาไว้นะครับ ลองดูนะครับ เขาต่อยมา ต่อยมา ได้หมดนะครับ ลองดูมือซ้าย ต่อยมา เห็นไหมครับ ได้หมดนะครับ สอง วิธีการป้องกันหมัดฮุกนะครับ หมัดฮุกเนี่ยเราไม่สามารถโยกได้นะครับ ผมลองให้เขาฮุกมานะฮะ เห็นไหมครับ ยังไงก็โดนนะครับ ทางซ้ายทางขวาโดนหมดนะครับ เราจะต้องหลบโดยการกด แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง บวกกับอนาล็อกขวา ไปฝั่งที่มือที่เขาจะต่อยนะครับ แบบนี้ค้างไว้นะฮะ แอล หนึ่ง บวกอนาล็อกขวาไปทางซ้าย ไปทางขวาค้างไว้นะฮะ ลองดูเขาโจมตีได้ไหม เห็นไหมครับ ฮุกติด ฮุกติด แต่ถ้าเขาแต่ถ้าเขามือมือซ้ายมาโดนนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะป้องกันได้ โอเค สองเสร็จแล้ว สาม นะครับ วิธีนี้ค่อนข้างยากนะครับ ก็คือวิธีการ deny ในกรณีที่เขาเปลี่ยนตำแหน่งในการนอนนะครับ สมมุติ เริ่มจากท่านี้นะครับเขาต้องการจะเปลี่ยน ไปทางขวานะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนมาทางนี้เนี่ย เขาเปลี่ยนก็เพื่อที่เขาจะได้เล่นในตำแหน่งที่เขาเล่นง่ายนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เขาเปลี่ยนไปทางไหนให้เรากด อาร์ สอง บวก อนาล็อกขวาไปทางนั้น นะครับ อาร์ สอง บวก อนาล็อกขวานะครับสมมุตินะครับผมจะเปลี่ยนไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายของจอนะครับไม่ใช่ทางซ้ายของตัวละครนะครับทางซ้ายของจอ เปลี่ยนไปทางซ้ายลองดูนะครับผมกดอนาล็อกขวา บวกกลับไปในที่ทางซ้ายแบบนี้ เห็นไหมครับ เรากลับมาเป็นฝ่ายรุกต่อเลยนะครับ ให้กด อาร์ สอง ค้างไว้นะครับตามด้วย ทิศทางที่เขาจะไปค้างไว้นะครับจะเป็นการดีนายลองดูใหม่นะฮะ ดูนะครับ เขาจะเปลี่ยนสมมุติเขาจะเปลี่ยนทิศทางไปทางขวานะครับให้เรากด อาร์ สอง บนทางขวานะครับ เห็นไหมครับไปไม่ได้เขาจะไปทางซ้าย อนาล็อก อาร์ สอง บวกอนาล็อกขวาไปทางซ้าย อันนี้ผม กดไม่ติดนะฮะ ลองดูเปลี่ยนไปทางขวาใหม่นะครับทางขวา เห็นไหมครับไม่ได้ นะครับ เขาจะลองเปลี่ยนไปทางขวา เห็นไหมครับไม่ได้เปลี่ยนทางซ้าย อันนี้กดไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเลยนะฮะ เขาจะไปทางขวา นะครับไม่ได้ทางซ้าย ผมกดก่อนนะครับไม่ได้ ผมค่อนข้างบังคับยากนะครับเพราะผมใช้สองจอมือเดียวสองมือสองจอยสองมือนะครับ ลองดูขอไปทางขวานะครับแล้วลองไปทางขวา ขอไปทางขวาปุ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ทางซ้ายไม่ได้ทางขวา ไม่ได้ ทางซ้ายไม่ได้ให้เราดูลักษณะของตัวเขานะครับว่าเขาจะไปทางไหนเรากด อาร์ สอง ค้างไว้แล้วดันไปในทิศทางเดียวกับเขาเราจะป้องกันการเปลี่ยนตำแหน่งของเขาได้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับ เราต้องเล่นเยอะๆเล่นบ่อยๆนะครับมันจะเป็น muscle memory เองนะครับเราจะจำได้เราจะรู้ว่าเขาจะไปทางไหนนะครับแค่กด อาร์ สอง บวกทิศทางที่เขาจะไปนะครับลองดูอีกทีนะครับลองไปทางซ้ายทางซ้ายก่อนนะฮะ ไม่ได้ลองดูทางขวาฮะ ไม่ได้นะครับ เราป้องกันได้ stamina เขาก็จะเสียนะครับ เขาก็จะหมดแรงง่ายเราก็โจมตีต่อได้เลยง่ายๆนะครับลองฝึกดูบ่อยๆฝึกเยอะๆนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเรารู้แค่นี้ตามเทคนิคนี้ เราก็เล่นได้ โอ้โหถือว่าเก่งแล้วนะครับเดี๋ยวเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาสอนในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากครับผม